เชื่อไหมครับว่าคนตายยังพูดได้ และเสียงจากนรกขุมนี้กำลังจะพังทำเนียบขาว จู่ๆโดนัลด์ ทรัมป์ก็กลับลำ 360 องศา สั่งเปิดไฟล์ลับของเจฟฟรีย์ เอปสตีน หน้าตาเฉย งานนี้บอกเลยว่าเดิมพันด้วยคอพาดเขียง สวัสดีครับชาว Thai Myth ยินดีต้อนรับกลับสู่พื้นที่สีเทากับแอร์คนเดิมครับ วันนี้วอชิงตันลุกเป็นไฟครับ เมื่อทรัมป์ประกาศหนุนให้เปิดเผยรายชื่อลูกค้าของเจฟฟรีย์ เอปสตีน มหาเศรษฐีผู้อื้อฉาวกับคดีรสนิยมต้องห้ามระดับโลก เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ดราม่าการเมือง แต่มันคือบัญชีหนังหมาที่จะกระชากหน้ากากชนชั้นนำตั้งแต่อดีตประธานาธิบดี ยันเชื้อพระวงศ์ที่ตอนนี้คงนั่งไม่ติดเก้าอี้กันเป็นแถว ย้อนไปดูอดีตทรัมป์กับเอปสตีนเนี่ยคู่หูดูโอนิวยอร์กที่สนิทกันชนิดศีลเสมอกัน ทรัมป์เคยหลุดปากชมเพื่อนรักคนนี้ในปี 2002 ว่าเอปสตีนเป็นคนยอดเยี่ยม ชอบสาวสวย โดยเฉพาะคนที่อายุน้อยกว่าเกณฑ์เหมือนผมนั่นแหละ ฟังแล้วทำแม่งทำแม่งไหมครับ ความพีคคือข้อมูลใหม่ปี 2025 ที่มีอีเมลหลุดมาว่าเอปสตีนเรียกทรัมป์เป็นสุนัขที่ยังไม่เห่า เหมือนจะบอกใบ้ว่าทรัมป์อาจเป็นคนเดียวในแก๊งที่กุมความลับ หรือเป็นคนเดียวที่ยังลอยนวลอยู่ ทั้งที่เอปสตีนคือจุดเชื่อมโยงความเน่าเฟะของนักการเมืองทั้งสองค่าย แล้วทำไมจู่ๆทรัมป์ถึงเกิดอยากจะเป็นคนดีเปิดโปงความจริงเอาตอนนี้ บอกเลยครับ งานนี้เข้าตาจนล้วนๆ เพราะสภาสหรัฐเขากำลังจะงัดข้อกฎหมาย บังคับเปิดเอกสารอยู่แล้ว ทรัมป์เลยต้องชิงลงมืออนุญาตก่อน จะได้ดูเป็นพระเอกไม่เสียทรงผู้นำ แถมยังมีศึกในเมื่อคนกันเองอย่างเจ๊มาจอรี ตัวตึงประจำพรรคดันออกมาแฉว่าคักตัวเองกำลังอมสากช่วยพวกเดียวกัน ทรัมป์เลยต้องแก้เกมด้วยบทโหด ตัดหางปล่อยวัด ใช้วิธีเผาป่าล่าหนู ยอมเจ็บตัวนิดหน่อย แต่ขอให้ศัตรูคู่แค้น โดนลากไส้ออกมาประจานให้ยับกว่า กะจะพังกระดานให้พินาศกันไปข้าง แต่ช้าก่อนครับชาว Thai Myth นี่คือดาบสองคม ทรัมป์อาจมั่นใจว่ารอด แต่แอดมองว่าแกกำลังเล่นกับไฟ เพราะในกล่องแพนโดราใบนี้เอปสตีนอาจซ่อนของดีเอาไว้ ทั้งคลิปหรือบันทึกลับที่ใช้แบล็กเมลทุกคน เผลอๆเปิดมาอาจเจอหลักฐานมัดตัวทรัมป์เองจนดิ้นไม่หลุด กลายเป็นขุดหลุมฝังตัวเองซะงั้น งานนี้สะเทือนยันตับไตชนชั้นนำโลกแน่นอน แล้วชาว Thai Myth ล่ะครับ คิดว่าเกมพลิกลิ้นครั้งนี้ ทรัมป์จะเป็นฮีโร่ผู้ล้างบาง หรือจะกลายเป็นเหยื่อรายสุดท้ายของเอปสตีน คอมเมนต์มาวิเคราะห์กันหน่อย แอดรออ่านครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเรื่องลึกๆแบบนี้สำหรับวันนี้แอดขอตัวไปสืบต่อก่อน สวัสดีครับ